PSP 2000 นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับสายชาร์จนะครับ แล้วเป็นตัวที่มี memory นะครับ8 GB นะครับ ก็มีเกมพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ PSP รุ่น 2000 นะครับ สังเกตจากวงแหวนตรงนี้นะครับ เป็นรุ่น 2000 แล้วก็มีเป็น สายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จพร้อมกับสาย Data นะครับ ใช้ด้วยกันได้นะเป็นสายชาร์จลักษณะแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึงจะเป็นหัว USB นะครับ ต้องชาร์จกับ คอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เป็น USB ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มี รูของชาร์จให้แล้วก็มีเป็น Data ให้นะครับ สามารถเอาไปเสียบลงเกมได้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูต่อกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นรุ่น 2000 นะครับ บอกอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ หน้าจอไม่มีฟิล์มนะครับ ก็จะมีเป็นรอยขนแมวตามที่เห็นเลย แล้วก็ มีฝุ่นภายในจอนะครับ ตามสภาพของมือสองนะครับ PSP ก็เป็นเกมที่นานแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีพวกรอยฝุ่นต่างๆนะครับ บนอนาล็อก แล้วก็ตามปุ่มกดนะครับ มี รอย PSP ด้านล่างตรงนี้จะลอกไปนิดนึงนะครับ เป็น สัญลักษณ์โลโก้ แล้วก็พวก สัญลักษณ์ต่างๆ ปุ่มด้านล่างนะครับ ก็จะลอกนิดนึงนะครับ บริเวณนี้โอเคด้านบนนะครับจะ ค่อนข้างใช้งานปกตินะครับหมายถึงว่า มันยังโอเคอยู่นะครับน็อตยังไม่หายไปนะครับ ปุ่มอะไรนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็น memory นะครับ ด้านหลังนะครับ ฝา UMD นะครับ เปิดได้ปกติ ปิดแน่นปกตินะครับ ส่วนฝาแบตนะครับ จะหลวมนิดนึง แต่ว่า เขย่าเนี่ยไม่หล่นนะครับ แต่ว่าเวลาดึงออกนี่จะดึงออกง่ายนิดนึงนะครับเห็นไหม ดึงออกง่ายนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาเขย่าหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ นอกจากเราจะไป ดึงมันแรงๆนะครับ ก็จะ หลุดนะครับตาม สภาพมือสองนั่นแหละนะครับ แต่ก็ใช้งานเล่นได้ปกติ มีรอยขนแมวด้านหลังนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ body ก็จะประมาณ 70% นะครับ ไม่ได้มี ส่วนที่แตกหัก แต่อย่างใดนะครับ ก็ด้านล่างมี serial มีช่องชาร์จนะครับรูหูฟัง 3.5 เหมือนเดิมใช้งานได้ปกติ นะครับ memory 8 gig นะครับ memory 8 gig ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เปิดเครื่องปกตินะครับ ไม่ ฝาแบตหลวมนี้ไม่มีผลกระทบต่อการเปิดเครื่องการใช้งานเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ System Permission นะครับ System Setting นะครับ ดูที่ แบตเตอรี่ก่อนแล้วกันแบตเตอรี่ Information จะอยู่ที่ 79% นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแบตอึดนะครับค่อนข้างเป็นในทางที่ ใช้งานได้ประมาณ 50% นะครับ ก็คือประมาณว่า มันไม่ได้เต็มร้อยนะครับเหมือนเช่น เราชาร์จเต็มก็อาจจะได้ประมาณชั่วโมงกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตามแบตของมือสองนะครับ อาจจะไปซื้อแบตใหม่มาใช้ก็ได้นะครับ System Permission ตัวนี้เป็น 6.61 Pro C นะครับ แปลงเล่นผ่าน Memory เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูที่ อนาล็อกเพิ่มเติมนะครับ ว่าตัวนี้ เดินเองหรือเปล่า แล้วก็หน้าจอ ขาวดีไหมนะครับโอเค ดูจากภาพนะครับ ก็ไม่ได้มีเหลืองชัดเจนนะครับ เป็นเหลือง ขอบๆเล็กน้อยนะครับ ตามสภาพพอเล่นเกมจริงมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็คือ ในส่วนของอนาล็อกก็ไม่ได้เดินเองนะครับ เมื่อกี้ผมให้ดู Victory Road นะครับปี 2015 GTA Vice City นะครับ ปี 2016 อันนี้ก็เป็นเกมอะไรสักอย่างนะครับ Buddy Roll นะครับ Resident Evil 2 นะครับLegacy อะไรสักอย่างนะครับ Sonic Rival แล้วก็ Mon Z Bomberman Metal Slug Double X นะครับ God of War Burnout นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นเกมที่ค่อนข้าง ฮิตอยู่นะครับ เป็น God of War Burnout อะไรพวกนี้นะครับ GTA ก็มีนะ FIFA ก็มี 2 ภาคนะครับ ก็ถือว่าซื้อไปก็มีเกมที่ น่าเล่นแล้วนะครับสำหรับเมม8 จิกตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ปุ่มกดกันสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยว test ปุ่มด้านล่างให้ดูด้วยนะครับ โอเค ปุ่ม Home กดปกตินะครับลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ เพิ่มแสงหน้าจอก็ปกตินะครับ ปุ่ม สตาร์ทปกตินะครับโอเค อันนี้ test ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ การเล่นทดสอบ เกมเดิมนะครับที่ผม test ประจำ ครับ ใช้งานปกติ เสียงดังชัดเจนนะครับ ปุ่มกดง่ายกดแล้วเด้งทุกปุ่มนะครับ ไม่มีปุ่มไหนจมนะครับ สำหรับเครื่องนี้ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ตามสภาพมือสองมันก็ ใครจะหาสวยๆมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับเครื่อง PSP นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2000 ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว test ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ตัวนี้เป็น memory 8 กิกนะครับ มีเครื่องแล้วก็มีเป็นสายชาร์จให้นะครับ สายชาร์จแบบ USB นะครับ ก็ใครไปซื้ออะแดปเตอร์แยกก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ร้านหมด นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาที่ แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ PSP จะไปไวนิดนึงนะครับ ก็ต้องรีบหน่อย ถ้าใครติดตามช่องอยู่ก็จะ ขึ้นเป็น คลิป แจ้งเตือนเลยนะครับ ใครที่กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ